จ้า มื้อนี้พามาเบิ่งบักม่วงเนาะ ต้นนี้เนาะ เขียวเสวยนี่ ดอกดกดกจ้ะนี่ ต้นน้อยๆ นี่ เพิ่นเอามาปลูกไว้นี่จ้ะ ดอกงามคักจ้ะ เป็นหน้ากำลังติดดอกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ดอกงามค่ะ ดอกงาม หันลมบ่มาตีดอกมันก็สิได้กินหน่วยหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ ส่วนใหญ่ก็สิ เมื่อคืนก็ฝนตกจ้ะ ฝนตกดีนะบ่มีลมเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกบ่มีลมก็ไคแน่ มันก็สิงามอยู่จ้ะนี่ นี่จ้ะ ดกคักเลย สวยงามอยู่เนาะจ้ะเนาะ หน้าดอกบักม่วงนะ ส่วนใหญ่ช่วงออกดอกเนี่ยก็สิ ส่วนใหญ่ก็สิมีแต่ลมมาตีดอกมันลงนะจ๊ะเนาะ หน้าดอกบักม่วงคือเขาว่าคิดฮอดบ้านเนาะจ้ะเนาะ ว่าซั่นคลิปนี้น้องก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ พามาชมดอกบักม่วงงามๆ จ้ะนี่จ้ะ สวยงามจ้ะดอกบักม่วง พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ ช่องน้องนะจ๊ะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ